นี่เป็นเช้าอีกวันหนึ่ง ที่มีนาและมานะมาหยุดยืนเคารพธงชาติที่ตรงนี้ เหตุผล อาจจะเป็นเพราะ เส้นทางของทั้งคู่แตกต่างจากเด็กๆในเมือง แต่ความไม่มี ก็ไม่ได้ทำให้พวกเขาคิดจะหยุดเดินไปข้างหน้า เดินไปเรียน เดิน ไปสู่ทางที่เขาตั้งใจ
ตะวันส่องแสงสาดแสงลงมาทาบทาทางใหม่ ร่วมจิตร่วมใจก้าวไปก้าวไปฝ่าภัยร้อยพัน มิ่งขวัญเอ๋ยหัวใจเรามั่นเหมือนทานตะวัน
มาร่วมกันพาน้องไปโรงเรียน ด้วยการเดินไปที่แคชเชียร์ TescoLotus ทุกสาขา หรือบริจาคทางออนไลน์ได้แล้ววันนี้